สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้เป็นการพักระหว่างทางที่เราขับรถกลับจากบ้านซัมเมอร์ปู่นะคะ แล้วก็เราก็จะไปที่โกเทนเบิร์ก พักรถนะคะทุกคน ไอ้ก็เลยอยากจะส่องเห็ดนิดนึง นะคะ พยายามหาจุดที่เคยเก็บปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไอจะพาทุกคนเดินดูนะคะว่า มีร่องรอยของเห็ดเกิดขึ้นหรือยัง <laughs> อันนี้ เราไม่รู้ว่าเส้นทางนี้จะไปไหนนะ แต่เราเคยเจอก็คือจุดนี้นะคะทุกคน ก็จะเดินส่องๆ อืม ที่เขตของจังหวัดนี้นะคะ ก็คือชื่อว่าวามลัน วามลัน แห้งแล้งมากทุกคน มันแห้งแล้งค่ะ ไม่มีฝนเลย แต่วันนี้นะคะ ที่พวกไอ้ขับรถกลับ คาดว่าฝนจะตกค่ะ เนี่ย มันแห้ง มันแห้ง แห้ง แห้ง เห็นเขารัดเชือกไว้เป็นจุดเป็นจุดนี่ก็ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะคะทุกคน อืม บางทีเราก็แอบกลัวนะ เราจะเดินเข้าไปเนี่ย ว้าย เฮ้ย ทุกคนไหนว่าไอเจอร่องรอยเห็ด นี่ไง เห็ดมันปูทุกคน อุ้ยเจออย่างนี้ก็เก็บดิ แต่ไอไม่มีถุงอ่ะ เดี๋ยวไอจะตะโกนบอกพี่ขุนเอาถุงมาให้ถุงกระดาษ เก็บกองรวมกันไว้ เห็ดฤดูแล้งก็จะประมาณนี้จ้ะ มันก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ถ้าได้น้ำนี่โห เนาะ นี่นี่นี่อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวนะ ไอ้กองไม่นี่ก็ ไหนๆก็มาเห็นแล้วก็เอาไปเถอะ กว่าจะได้มาบ้านซัมเมอร์นะคะ อีกก็น่าจะประมาณ เดือน เดือนปลายเดือนกรกฎาหรือยังไง น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะคะ ตัวนี้สวย จะได้ลงมาอีก มา พาคุณย่ามาเก็บ ผลเบอร์รี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณย่ากับคุณปู่ยังไม่กลับนะคะ เพราะว่าเขาจะรอช่าง มาทำเกี่ยวกับเอ่อ ท่ออะไรสักอย่างเนี่ย ปู่คุณย่าก็จะอยู่ที่นี่ประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์เลย นะคะ เราไม่ต้องเข้าไปลึก อยู่ริมริมทางนี่แหละทุกคน ไอเห็นคลิปน้องหน่อยนะคะ น้องหน่อยที่อยู่เดนมาร์ก หน่อยเริ่มเก็บเห็ด เห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะทุกคน ได้เต็มตะกร้าเลย ไอยังไม่ได้กดเข้าไปดูเลย เห็นแต่คลิปน้องโผล่ขึ้นมาแวบๆอยู่ แบบไม่มีเวลา เป็นของตัวเองเท่าไหร่นะคะ เวลาเรามากับ ครอบครัวเนาะ ก็ พาท่านไปนู่นไปนี่ไปดูนั่นไปดูนี่ <laughs> นะคะ ดูนั่นดูนี่ เนี่ยก่อนที่พวกไอจะกลับคุณย่าร้องไห้ <laughs> ตาแดงเลย คนแก่เนาะทุกคนเนาะพลอยฟ้าพลอยฝน ไอก็อยู่ข้างทาง อันนี้ เอ๊ะ ทำไมไอได้ยินเสียงคนพูด เอาใส่ถุงกระดาษทุกคน แวบ ทุกคน สายตาเหลือบ
Vad är det då?
<laughs>
Är det ätbart?
ตอนที่พี่ขุนกำลังเดินยืนอยู่ไอมองเห็น อันนี้คือ เห็ด ผึ้งขาลายนะคะ ดอกส้ม เอ้ย เสี้ยนดิน ฮอวีเดคนีฟแอลคลิง กลิงกลิง
Mm, vi kanske har någon flaskkniv i bilen där.
อ๋อคันดูบาราแฮมตะ อุ้ยทุกคนก็หมานอยู่
Vi kan ta det sen.
Jag vill klippte bort den här um, djur här.
Men vi gör det.
เดี๋ยวพาดูตรงนี้จ้ะ ไอ้ว่านะ จุดเนี้ยคือจุดที่ อุ้ยไอเห็นเปลือกไข่ด้วย เปลือกไข่สีฟ้า ไข่นกชัว เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพาดูเปลือกไข่ นี่นี่นี่ เปลือกไข่สีฟ้าค่ะ นกอะไร นกอะไรเปลือกสีฟ้า พี่ขุนไปหามีด ไม่มี ไม่ได้ ขับรถไม่มีมีดไม่มีปืน <laughs> พระเอกของไอ ไอก็ ไม่ได้เตรียมนะทุกคน ไม่ได้เตรียมมีดอะไรเงี้ย แต่พี่ขุนน่ะด้านเอา ตะกร้าเห็ดของไออะขึ้นรถด้วย หรือว่ามันมีอยู่แต่ก่อนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นี่ Kan jag ha lite papper där? ผู้ช่วยกิตติมศักดิ์เร็วๆ Vi ska ta lite tid för vi måste hem. Vi ska ta kort tid. ส่องก่อน ทางนี้ก็ เข้ามาลึกก็อาจจะไม่เจอนะ อยู่ตื้นๆริมทางดีกว่า ฮัลโหลพี่คุณ
Hallå?
ฮัลโหล Jag såg ett äggskal här. Blå.
Ja.
Det kanske var fågel.
Säkert.
Ja. เดินเลาะ เลาะริมทางนี่แหละจ้ะ En till แฮ่ älskling มันเกิดอยู่ริมทางจริงๆทุกคน เห็ด ผึ้งขาลาย เนี่ย ดอกที่สองโอ้ยจะได้พอแกงไหมวันนี้พี่ขุน เออ พี่ขุนก็เริ่มละ ตันที่จมูก ตันที่คอแล้วทุกคน <laughs> ภูมิแพ้ อุ้ยนี่ไง พี่ขุนดูดูดู
Oj, jag såg inte det.
อ๋อ พี่ขุนบอกฉันไม่เห็นเลย ก็บ่เห็นแล้วเนาะ หาเห็ดผัดเบิดเทเลอร์อยู่มันสิเห็นบ่จ้ะอาย หาเห็ดกระก้มลงต่ำๆ โอ้ย น้อยสำนี้ไอ้กะสิเอาบะ พี่น้องอย่าว่าไอเด้อจังใดไอกะ ไอได้มาแล้ว <laughs> โอ้ย ตกตกตกโอ้ยทุกคนมันกลิ้ง ได้มาแล้วกับแค่แค่ไหนจังหน่อยนึงเนาะ โอเค มีดเฮากับบ่มีเฮากะ เอาไปแบบสกปรกเลย
Jag har ingen näsduk med mig.
อ๋อ พี่ขุนบอกฉันไม่มีผ้า ไม่มีอ่า ผ้าเช็ดน้ำมูก อ๋อ vi vi går inte så långt ทุกคนจ้ะ เดี๋ยวย่างอีกแป๊บนึงกะสิ เมื่อแล้วจ้ะ ออกออกเดินทางต่อแต่ว่าบ่รู้ว่าจะได้ไปพักรถอยู่ตรงไหนอีก คันแม่นว่าไปพักรถเจอจุดที่มันเป็นตาหาเห็ดกะสิแล่นลงไปเบิ่งอีก <laughs> แต่ว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่ไอเก็บเห็ด อ่าไปฝากย่า ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ไอแล่นลงมา แล้วไอก็แล่นเข้ามาหาเห็ดนี่สิจังซี่ละค่ะ ป่าก็แห้งเติบอยู่จ้ะแต่ว่า เห็ดก็เกิดอยู่เด้ เบิ่งทรงปีนี้เห็ดสิหลายอยู่จ้ะทุกคน เบิ่งทรงเนาะจ้ะเนาะ ทางพุ่นจ้ะลงไปทางพุ่น สิเป็นทะเลสาบน้ำจืดค่ะ ป่ามันอาจจะบังจักหน่อยนึง พูดละค่ะ เดี๋ยวย่างไปอีกสักประมาณร้อยเมตรเนาะ เอ่อ lite till älskling <laughs> มีความรู้สึกว่ามันมันชื้นๆริมทางไง อยากเบิ่งอีกจักหน่อย เฮ็ดอีหยังบานเพอเวอร์อยู่เนี่ย น่าสิเป็นเฮ็ด เฮ็ดเผิ่งขมบ่ตัวนี้ แม่นดีจะเฮ็ดเผิ่งขม เขาจะใต้ใต้ดอกเขาจะเป็นสีนวลๆขาวๆ อันนี้เอาบกิน ไอ้บกิน ฮ้อน ฮ้อนหลาย ทริปนี้นั่นตากแต่แดดสุคนหน้าดำดำ ดำคิมมิมเลยไอ้กับไอ้ไอ้เพิ่นกระแดงเนาะไอ้กระดำ <laughs> ทุกคนมาเจอไอ้นี่ เอ่อสตรอเบอรี่ป่า สตรอเบอรี่ป่าอยู่ข้างบ้านคุณปู่มันยังไม่สุกไง
Är de mogna?
อ๋อ อยู่ข้างบ้านคุณปู่ต้นมันเต็มเลยแต่ว่ามันยังไม่สุก มันก็ยังไม่ค่อยสุกเต็มที่เหมือนกันค่ะที่นี่แต่ว่า ก็อยากเก็บเนาะอยากมี feel เก็บบ้าง เนี่ยค่ะ บางอันก็สุกมากๆเนี่ยแดงๆเห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่สุก ทุกคนเห็นอะไรไหม <laughs> อุ้ยพี่ขุน พี่ขุนย่าจะยืนให้กำลังใจ โอ้ยอันนี้ไม่เอา ขาวขาว ขาวขาวๆก็มี โอ้ยอยากเก็บเยอะๆอ่ะ แต่ว่า เราก็ต้องรีบเดินทางทุกคนอันนี้บลูเบอร์รี่ก็เริ่มที่จะเริ่มเป็นสีม่วงๆแล้วค่ะ นี่ เก็บให้พี่ขุน ชิม
Nej. Mm. Vill du smaka själv?
ไหน
Inte?
อินเตอร์นิว อร่อยเนาะ โอ เค
Smakar ingenting.
สมอกไอ <laughs> ไออุตส่าห์บอกว่าจะจะชวนชิมซะหน่อยอร่อยเนาะนางบอกว่ามันไม่ค่อยมีรสชาติเลยสงสัยมันยังไม่งอม <laughs> ขายหน้า ตรงนี้ใกล้ๆที่จอดรถ คิดว่า น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาลาย อ๋อ ที่ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันขมไม่ขมเนี่ย เราใช้ลิ้นแตะได้ทุกคน เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นเบียร์ซุป นะคะ บางทีมันก็กลัวว่ามันจะเป็น เห็ดผึ้งขมไง แต่ว่าเดี๋ยว คิดว่าไม่ใช่ เพราะแตะดูแล้วไม่ขม โอเค เออ ร้อนมาก ฮะ มันจะชอบเกิดอยู่ตรงริมทางนะคะ เป็นหินหิน ก้อนหินแห้งๆ มันก็เกิดได้ แล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่เคยเจอเห็ดมันปูเยอะๆ Sista älskling เดี๋ยวคมไหม เดี๋ยวนะ เอาวางไว้นี่ก่อน ยุงเยอะมาก ยังไม่เห็นลายของเห็ดมันปูขึ้นเลยนะคะ ปกติตรงนี้จะจะเต็มไปหมดเลย นะคะ จะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าด้วยความที่ยังแห้งอยู่นะคะ ผืนป่ายังแห้ง เพราะฉะนั้นเราก็ ค่อยกลับมาดูเดือน กรกฎาสิงหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ โอเค ไอกลับบ้านแล้วทุกคน ขับรถต่อค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ station ต่อไป <laughs> อาจจะที่บ้านเลย <laughs> สวัสดีทุกคนจ้า อันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ไอเอาเห็ดมา ล้างทำความสะอาดนะคะ อันนี้ตัดขาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไอจะทำกินเลยนะ เห็ดผึ้งเราก็สรุปเป็นเห็ดผึ้งขาลายทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งขมนะ เพราะมันจะมีตัวหนึ่งที่ไอสงสัยว่าเห็ดผึ้งขมหรือเปล่า สรุปแล้วเป็น เห็ดผึ้งที่กินได้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปเอาไปผัดค่ะ เนาะ ผัดใส่โหระพา นี่แหละค่ะทุกคนผลงานวันนี้ ไอขออนุญาตไปหาทำอะไรกินก่อนนะทุกคน คือเดินทางเหนื่อยมาก ตอนนี้คือทั้งง่วงแล้วก็ทั้งหิว ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กะเพราเห็ดใส่แหนมค่ะทุกคน กะเพราแหนมเห็ด <laughs>